ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับพุทธศาสนิกชนทุกท่านครับ เนื่องในโอกาสวันนี้ทางวัดป่าประดู่พระอารามหลวงได้จัดให้มีโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ สี่สิบสอง เฉลิมพระเกียรติถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ นายกำธรเวหน รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยหน้าโต๊ะหมู่บูชาพระพุทธประธานอภัยขอเรียนเชิญครับ ขอเชิญทุกๆท่านพนมมือขึ้นครับสามเณรน้อยด้วย ขณะนี้ท่านประธานในพิธีกำลัง จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยหน้าโต๊ะหมู่บูชาพระพุทธประธานอภัยครับผม ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติพุทธศาสนิกชน รวมทั้งสามเณรทุกท่านโปรดยืนขึ้นครับ ทั้งหมด ตรง เรียนเชิญท่านประธานถวายสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลรักษ์ พระบรมราชินีจากนั้นท่านก็จะถวายสักการะ ฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอเรียนเชิญครับถวายความเคารพ ถวายความเคารพ หมดเอา ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับผม ครับขอเชิญท่านผู้มีเกียรติพุทธศาสนิกชน ทุกท่าน นั่งประจำที่ตามลำดับต่อไป ขอเชิญทุกๆท่านตั้งใจไหว้พระบูชาพระและรับศีลโดยพร้อมเพรียงกันครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายา
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปา นาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธ
สี
ุ
เลนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลนะนิพุติยันติตัสสมาสีรังวิโสทะเย
ุ สาธุ อามะพันเต
และในช่วงพิธีการถือเป็นวันมงคลวันนี้จากนี้ไป เพื่อให้ทราบถึง วัตถุประสงค์สำคัญนะครับของการประกอบพิธีตามโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นปีที่ สี่สิบสอง เป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราชกุมารีนะครับเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาปีนี้จังหวัดระยองท่านวรวุฒิด่านสมพงศ์นะครับจะได้กล่าวรายงานผู้สงฆ์นะครับต่อท่านประธานในพิธีซึ่งวันนี้ท่านผู้การจังหวัดระยองได้กรุณามอบหมายให้กับท่านรองผู้จังหวัดท่านตอนเวหนเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสต่อไปโอกาสนี้เรียนเชิญครับ
กราบนมัสการ พระเดชพระคุณพระเทพสิทธิเวที เจ้าคณะจังหวัดระยองประธานฝ่ายสงฆ์ เรียนท่านกำธรเวหนรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ที่เคารพประธานฝ่ายฆราวาส และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระผมนายวรวุฒิด่านสมพงศ์วัฒนธรรมจังหวัดระยอง ในนามของข้าราชการและพุทธศาสนิกชน มีความซาบซึ้งในเมตตาจิต ของพระเดชพระคุณพระเทพสิทธิเวที เจ้าคณะจังหวัดระยองเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้เมตตาอนุเคราะห์มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และพระอุปัชฌาย์และขอขอบคุณท่านกำธรเวหนรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในวันนี้ ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดระยองโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยอง ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดระยอง ภาคีเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชนสถานศึกษา คณะผู้ปกครองและที่สำคัญ วัดป่าประดู่พระอารามหลวง ได้ร่วมกันจัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี และในปีนี้ได้จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน เป็นปีที่ ห้าสิบสอง เพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา มีจิตสำนึกจงรักภักดีต่อบรรพกษัตริย์ไทย โดยผู้เข้าร่วมโครงการ ทั้ง หกสิบสอง ท่านจะได้รับการศึกษาอบรมตามหลักสูตรศาสนาศึกษาสำหรับผู้บวชระยะสั้นของคณะกรรมการการศึกษาของคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบเก้า เพื่อเป็นหลักในการศึกษาเล่าเรียนและดำเนินชีวิตประจำวันสืบไป กิจกรรมหรือโครงการในครั้งนี้ ได้รับเมตตาอนุเคราะห์อย่างสูงจากพระเดชพระคุณพระวชิรปัญญากร เจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง เจ้าอาวาสวัดป่าประดู่พระอารามหลวงรูปที่เก้า เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดระยองแห่งที่หนึ่ง ในการดำเนินโครงการต่างๆ นอกจากนี้ครับยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถานศึกษาเช่น เครือโรงเรียนมารีวิทย์ประเทศไทย ท่านกำธรเวหน รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ได้กรุณากล่าวเปิดโครงการ รวมทั้งมอบผ้าจีวรแก่ผู้บรรพชา ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระอุปัชฌาย์และประกอบพิธีตามลำดับต่อไป ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการ พระเดชพระคุณพระเทพสิทธิเวที เจ้าคณะจังหวัดระยอง มาด้วยความเคารพอย่างสูง พระวชิรปัญญากร เจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง เจ้าวาดวัดป่าประดู่พระรามหลวง ท่านวัฒนธรรมจังหวัดระยอง ท่านผอ.สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดระยอง ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดระยอง หัวหน้าส่วนราชการท่านผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ ผู้ปกครองพุทธศาสนิกชน และผู้ที่จะ บรรพชาสามเณร ภาคฤดูร้อน ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ พวกเราชาวไทย มีความปลาบปลื้ม นะครับ ที่ เราได้มีโอกาส ที่จะทำกิจกรรมโครงการต่างๆเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่ง ครบรอบเจ็ดสิบพรรษาณวันที่สองเมษายน ก็คือในวันนี้นะครับ ก็เป็นความ ตรงกันอย่างหนึ่งคือว่า ในภารกิจแรก เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของผมในฐานะนายอำเภอวันแรก ก็เป็นการ บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเช่นกัน แล้วก็มีพิธีเหมือนวันเนี้ย ที่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ในวันนี้ล่วงมาสิบปี ได้มีโอกาสมาทำพิธีที่ ถือว่าเป็นพิธีที่ เป็นมงคลสำหรับคนไทย เยาวชนนักเรียนนักศึกษา ที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า ความรู้อย่างเดียว ไม่เพียงพอ ความรู้วิชาในห้องเรียนอย่างเดียว ยังไม่สามารถที่จะ ไปดำเนินชีวิต ให้อยู่รอดปลอดภัยได้ แต่ท่านจะต้องมี คุณธรรมผมยังจำได้ว่า ในชั้นประถมเนี่ยก็มีคำ คำหนึ่งที่เขียนไว้ที่โรงเรียนนะครับเรียนตั้งแต่ประถมก็คือความรู้คู่คุณธรรม ยังใช้ได้อยู่ เพราะนั้นการที่ นักเรียน ลูกหลานของพวกเราที่เติบโตมา ก็ประสิทธิ์ประสาทวิชาในโรงเรียน แล้วยังได้รับ การสั่งสอน จากพระเดชพระคุณ ในหลักธรรมคำสอนตามแนวทางของพระพุทธเจ้า คือหลักคำสอนทางศาสนาพุทธ ย่อมจะนำมาซึ่งการมีคุณธรรมในจิตใจต่อไป ใน เมตตาของพระเดชพระคุณ พระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยอง ที่ กรุณาได้เป็นประธานแล้วก็ มอบโอวาท ให้กับสามเณรทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของ พระวชิรปัญญากร เจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระรามหลวง แห่งนี้และ พระภิกษุทุกรูปที่ท่านได้กรุณา เมตตาในวันนี้นะครับขอขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดระยอง และ ทุกภาคส่วนที่ท่านได้จัดกิจกรรมโครงการเหล่านี้ขึ้นมารวมทั้งคณะครูอาจารย์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงถึงแก่ทุกท่านให้มีความสุขกายสุขใจตลอดไปนะครับ ครับบัดนี้ ได้เวลาเป็นมงคลยิ่งแล้วนะครับในนามของ ผู้ว่าการจังหวัดระยองนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ ขอเปิดพิธีโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ็ดสิบพรรษา สอง เมษายน ในกิจกรรมบรรพชาสามเณรและบวชศีลจารินี ตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมและความเป็นไทย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับ
ทุกท่านครับเปล่งวาจาว่าโสสาธุในกุศลพิธีพร้อมกันเปล่งวาจาพร้อมกันครับสามครั้งสาธุสาธุสาธุขออนุญาตเชิญท่านประธานพิธีได้กรุณานั่งพักเก้าอี้ที่นั่งรับรองสักครู่ครับ ผมเรียนอย่างนี้ด้วยความรู้ว่าพิธีวันนี้เราจัดอยู่ในประเภทของกุศลพิธี กุศลพิธีโดยตรงก็คือเช่นการบรรพชาสมบทเป็นต้นเป็นกิจที่กระทำด้วยตนเองเป็นความเป็นมงคลเป็นสิริมงคลและก็ถือว่าวันนี้มงคลบวกมงคลก็เป็นมหามงคลที่เราร่วมกันตามโครงการสำคัญวันนี้นะครับในการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับทั้งหมดนะฮะที่มีเจ้านาคน้อยทั้งหมดหกสิบสองเจ้านาคด้วยกันวันนี้จะเข้าสู่นะฮะนอเหนือแห่งความเป็นพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณด้วยนะครับผมขออนุญาตได้เรียนเชิญนะครับห้าท่านดังต่อไปนี้ที่จะพิจารณาเป็นผู้แทนผู้ร่วมพิธีถือว่าเราเป็นเจ้าภาพร่วมกันที่จะประกอบพิธีมอบนะครับ เป็นการ มอบพระไตรในโอกาสนี้นะครับเป็นการมอบรับผ้าจีวรนะครับของทางการประกอบพิธีขออนุญาตได้เรียนเชิญผู้แทนผู้ว่าการจังหวัดระยองครับท่าน รองผู้ว่าการจังหวัดระยองท่านกำธรเวหนเป็นท่านแรก ท่านที่สองเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกมานพพุทธชงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองท่านที่สามท่านวัฒนธรรมจังหวัดระยองท่านวรวุฒิด่านสมพงศ์ท่านที่สี่นะครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าการสำนักงานผู้บริหารจังหวัดระยองท่านผู้ว่าการจิรประภาเอี่ยวเจริญนะครับและท่านที่ห้าครูใหญ่พัชรานะครับลายประดิษฐ์ผู้ในการโรงเรียนมารีวิทย์ระยองขอเชิญประจำที่เก้าอี้ที่นั่งที่ด้านนี้ครับที่จัดเตรียมไว้แล้วเพื่อมอบนะครับผ้าเป็นลำดับต่อไปรับผ้าจีวร นะจากคณะประธานฝ่ายฆราวาสและผู้มีเกียรติที่เป็นผู้แทนในครั้งนี้ครับเรียนเชิญครับ เจ้าหน้าที่เตรียมนะครับผ้าจีวรส่วนนอกนั้นทราบว่าได้มีการปฏิบัติพิธีไปในส่วนนี้เรียบร้อยแล้วจะมีเจ้านาคเป็นผู้แทนของเจ้านาคทั้งหกสิบสองเป็นผู้แทนในการรับผ้าขอเชิญนั่งทั้งห้าท่านครับ ฝ่ายตากล้องบันทึกภาพสำคัญวันนี้เป็นภาพแห่งความจงรักภักดี และก็ความรู้สึกร่วมกันของเราทุกคนทุกหมู่เหล่า และสิ่งสำคัญท่านประธานได้กล่าวถึงเรื่องของการสร้างคุณธรรมจริยธรรมเป็นเรื่องสำคัญมากและขณะนี้ระยองครับประกาศเป็นจังหวัดคุณธรรมกำลังจะยกระดับเป็นจังหวัดคุณธรรมต้นแบบด้วย นี่คือสิ่งสำคัญต้องมองสิ่งเหล่านี้นะท่านประธานจังหวัดนั้นมายิ้มเลยบอกว่าเป็นเรื่องนั้นจริงๆและก็เป็นช่วงที่เราทำงานโดยศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนเอาเจ้านาคทั้งห้าเจ้านาคเตรียมพร้อมนะครับเจ้านาคประนมมือ น้อมไหว้ หนึ่งครั้ง ครับ น้อมกราบเลยได้ไม่เป็นไรลูกนะเอายื่นมือรับ ยื่นมือรับ กราบสองครั้งเลยเอาไม่เป็นไร เหมือนคุณพ่อคุณแม่เอาโนยื่นมือรับ ผ้าพร้อมๆกัน หนึ่งสองสามเอาร่วมสาธุด้วยกันครับพวกเราทุกคนทุกท่านครับสาธุ ยังไม่เป็นเณรนะตอนนี้ยังเป็นนาคอยู่นะครับเพราะว่า สร้างหน่อเนื้อให้เป็นเจ้านาคให้เป็นเณรกลับที่ได้เลยครับ ขอบคุณทั้งห้าท่านนะครับขอบคุณทั้งห้าท่านครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะแต่ขออนุญาตท่านประธาน นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับท่านประธานจะขออนุญาตท่านได้ช่วงนี้จะเป็นการน้อมประเคนปัจจัยเครื่องได้ทำแด่พระเดชพระคุณที่คุณพระเทพเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองนะครับทั้งห้าท่านร่วมได้ด้วยก็ไม่เป็นไรจะได้ถ่ายภาพร่วมกันครับขอบคุณมากครับ เอาทุกท่าน นะครับเปล่งวาจาว่าสาธุอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันนะครับ สาธุ สาธุสาธุดีแล้วดีแล้วดีแล้ว วันนี้ได้รับเมตตาธรรมเมตตานุเคราะห์จากพระเดชพระคุณพระเดชคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยอง เมื่อวานนี้นะครับมีพิธี บรรพชาสามเณรเหมือนกันที่วัดเนินพระพิธีเดียวกัน เพื่อถวายเป็นพระกุศล นะครับแด่พระองค์ท่านเอาถ่ายภาพนิดหนึ่ง วันนี้ ผมดูปฏิทินแล้ว ทางจันทรคติขึ้นห้าค่ำเดือนห้าพูดแล้วขนลุกนะฮะเป็นตัวเลขที่เป็นมงคล แล้วคำว่าห้า หมายถึงอะไรครับ คุณธรรมพึงประสงค์ครับมีเมื่อสักครู่ท่านประธานได้พูดถึงเรื่องคุณธรรม อยู่ระยะที่สองจะไปสิ้นสุดปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบครับอีกสองปีครับที่ศูนย์คุณธรรมลงพื้นที่ระยอง เป็นตัวแทนของภาคกลางภาคตะวันออกยี่สิบห้าจังหวัดด้วย คุณธรรมพึงประสงค์ห้าประการพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและก็กตัญญูสำคัญมากแต่กตัญญูต้องมีกตเวทีด้วยนะเป็นเงาเพราะรู้อุปการะต้องตอบแทน บวกด้วยสามมิติครับหนึ่งใช้หลักศาสนาเป็นมิติที่หนึ่งสองน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมิติที่สองมิติที่สาม อยู่ในสังคมความเป็นวัฒนธรรมไทยด้วยความงดงามใช้คำว่าอยู่เย็นเป็นสุขนี่แหละครับพอดีเลยนะวันนี้ขึ้นห้าค่ำเดือนห้าและเป็นวันสำคัญนะฮะนะครับที่เก่าเข้าสู่วันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านและครบสี่ทศวรรษสี่สิบปีของมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดจัดให้มีวันอนุรักษ์มรดกไทยของทุกวันที่สองเมษายนครับขออนุญาตเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งครับท่านประธานในพิธีครับ ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดระยองในนามของท่านผู้ว่าการจังหวัดครับท่านกำธรเวหนได้รับมอบนะครับของที่ระลึกเป็นนะครับผลไม้มงคลนะกระเช้ามงคลเป็นท่านแรกและก็จะตามด้วยท่านวัฒนธรรมจังหวัดท่านวรวุฒิด่านสมพงศ์เป็นท่านที่สองครับ วันนี้สิ่งเป็นมงคลทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เรียนให้ทราบว่างานมหกรรมเล่าขานตำนานเมืองระยองเริ่มวันนี้ครับปีนี้พิเศษจัดสามวันไม่ได้ต้องจัดห้าวันห้าคืนครับเริ่มวันนี้แล้วนะครับเปิดงานวันที่สี่ครับเว้นไปหนึ่งวันแต่กิจกรรมของเราบนถนนยมจินดา อบอวลหอมหวนด้วยความเป็นวัฒนธรรมทุกท่านครับ เราทุกคนเป็นเจ้าของวัฒนธรรมครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงตรัสไว้เป็นมหามงคลว่าการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติเมื่อใดไร้วัฒนธรรมเมื่อนั้นไร้ชาติเมื่อใดสิ้นวัฒนธรรมเมื่อนั้นสิ้นชาติสำคัญนะครับสมเด็จพระเทพท่านให้ความห่วงใยมากนะครับนะทั้งองค์ท่านเป็นเจ้าฟ้าที่ทำงานหนักที่สุดนะครับ ทางวัฒนธรรมจังหวัดครับ ท่านวรุษดาชสมพงศ์นะครับ เป็นของที่เป็นมงคลทั้งสิ้นนะครับได้รับเมตตาธรรมอย่างสูง นะครับจากพระเดชพระคุณที่คุณพระวชิรปัญญากร นะครับเจ้าหน้าที่เมืองยองเจ้าวัดพระป่าประดู่พระรามหลวง นะครับเดี๋ยวขอเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะครับ สักครู่นะ ขอบคุณมากครับเพิ่มได้ไม่เป็นไรครับปรับได้ตามความเหมาะสมนะครับนะท่านมีเมตตาเวลามีการแต่งงานสำคัญของระดับคณะสงฆ์ของวัฒนธรรมหรือทางสำนักงานพุทธศาสนาก็ดี ก็ได้รับเมตตาจากหลวงพ่อท่านเจ้าคุณทั้งสถานที่ทั้งอาหารนะครับทั้งเรื่องของนะครับงบประมาณใส่ซองให้คุณครูให้เด็กๆนะครับนำไปใช้เกิดประโยชน์ภาวะโควิดที่ผ่านมานะครับเรามีมาตรการเป๊ะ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 มากที่วัด ป่าประดู่พระรามหลวงเป็นแบบอย่างที่ยอดเยี่ยมไปดูแลผู้ป่วยนะผู้นอนติดเตียงบ้างผู้ป่วยต่างๆ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าการสำนักงานพัฒนาจังหวัดระยองครับ ท่านผู้ว่าการจิรประภาเอี่ยวเจริญครับก็จะเข้าสู่พิธีการในการบรรพชาสามเณร นะครับถือว่าเป็นหน่อเนื้อ นะครับแห่งพระพุทธโคดมนะครับเขาบอกว่าเราทำคนให้เป็นนาค ทำนาคให้เป็นเมน นะครับถ้าบวชพระก็ทำเณรให้เป็นพระเพราะการอุปสมบท นะใช้กับการบวชพระถ้าบรรพชาก็คือบวชเณร นะทุกครั้งก็บอกว่าแม้บวชพระก็ต้องเป็นเณรก่อนนะต้องบรรพชาก่อนเป็นนะฮะเป็นคนดีนะครับคนดีของสังคม ทำคนให้เป็นเจ้านาคทำนาคให้เป็นเณรทำเณรให้เป็นพระจากพระก็อาจจะเป็นพระสังฆาธิการได้ ก็ถือหน่วยงานทั้งสองหน่วยงานเวลาทำงานเกี่ยวกับด้านของพุทธศาสนาพิธี ต่างๆก็จะร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันด้วย จบนี้จะเป็นพิธี